ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ ถ้าใครสนใจนะเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเป็น EP 5.0 นะ เปิดมาแล้วเนี่ย 3 ปีนะ 3 ปีต้นๆเลยนะ เพิ่งครบรอบ 3 ปีไปแจกของรางวัลนี่วันที่ 17 เนี่ยสุ่มแจกของรางวัลแบบโหหลายแสนบาทเลยนะ ฝากด้วยละกันเผื่อใครที่สนใจจะมาฟาร์มมาเล่นมา war นะ ได้หมดเลยนะ ทุกสายนะ ครับผมนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟนี้นะ แต่เป็น Data นะครับผมนะ ก็ใช้ได้ทุกเซิร์ฟแหละมัน ก็ใช้ได้ทุกเซิร์ฟแหละนะ บอกไว้ก่อนก็ วันนี้วันที่ 14 กุมภานะครับผมนะวาเลนไทน์ก็ มี Data นะ มี Data มาแจกให้ฟรีจากเพจ LikeStudio นะ ก็ขอบคุณด้วยครับที่สปอนเซอร์มาอย่างยาวนานนะ ก็ใครสนใจ Data สวยๆนะ ก็ไปพูดคุยได้ครับ ไปสอบถามได้นะเพจ LikeStudio ครับ ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนกันนะ ครับผมก็ เป็น Data Data เกี่ยวกับ วันวาเลนไทน์นะ ความรักความรักหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าทำยังไงแล้วก็สวยแค่ไหนนะ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ มาหน้านี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ไปดูเอากดตรงเพิ่มเติมเอานะ ก็จะมีลิงก์กดเข้ามาเลยให้มันอยู่มาหน้าดาวน์โหลดแบบนี้เลยนะ ก็กดเนี่ยไอ้รูปลูกศรชี้ลงเนี่ยดาวน์โหลดเนี่ยกดดาวน์โหลดไปแล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง ไฟล์ไม่ใหญ่นะ ก็พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยดูที่หน้าดาวน์โหลด ผมตัวนี้ โอเคอันนี้ผมลากออกมาหน้าจอจะได้เห็นง่ายๆ อันนี้คือไฟล์เกมผมนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอันนี้โหลดมาเป็นหนังสือใช่ไหมโหลดมาแล้วให้แตกไฟล์เลยนะ extract extract ไปเลยก็ได้นี่แตกไฟล์มันก็จะเป็นโฟลเดอร์มา ก็ไอตัวแตกไฟล์ไอตัวหนังสือช่างมันแหละ คือมันจะมีเนี่ยคือเราเปิด จะเดี๋ยวไม่เห็นภาพ ไอตัวที่เราแตกไฟล์มาที่เราโหลดมาเห็นไหมมันจะเป็นตัวโฟลเดอร์เนี้ยเราเปิดโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์เข้ามามันจะมีเนี้ยตัวเดียวเลย แล้วก็เราเปิดโฟลเดอร์เกมของเราอันนี้เป็นโฟลเดอร์เกมของผมนะ ก็จะมีพวกนี้ก็ ลากเข้าไปเลยง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลยง่าย ๆเลย ลากเข้าไปใส่เลย แค่นี้เลยปิดไป อันนี้ลบไปเลยก็ได้โฟลเดอร์เปล่าเนี่ยลบไปเลยก็ได้ พอมันเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเนี่ยให้เราก็เข้าเกม โอเคเข้าเกมมาเนี่ยหน้าล็อกอินก็จะเป็นทางเพจที่เขาแจกเนาะเพจ LikeStudio โอเคเดี๋ยวตัวผมก็จะลอง ไป เข้ามาบรรยากาศก็จะเป็นพื้นคล้ายๆพื้นทรายของดาวอังคารมีหลุมๆมีอะไรหน่อยประมาณนี้นะส่วนตัวหญ้าก็จะเป็นสี ไม่ได้สดมากเป็นหญ้าอธิบายไม่ถูกอ่ะ เป็นหญ้าเหมือนหญ้าสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยสนามหญ้ายามเย็นอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆตัวที่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คล้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจอุ้ยอันนี้สวยนะ ดูเห็นไหมทุกคนดูไอแสง99อันนี้แสง99ใต้เท้านะเนี่ยเป็นรูปหัวใจขยับได้ด้วย สวยไหม สวยนะ อันนี้คือความสวยนิดๆหน่อยๆอันนี้ไม่เป็นตัวแจกเนาะแต่เขาทำได้สวยกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวแจก ต้อนรับวาเลนไทน์นะตัวแจก V2 แล้วนะจากทางเพจไลท์ ออกมาด้านนอกก็จะเป็นไม่ได้สวยนะพื้นก็ไม่ได้สวยมากก็จะเป็นเทาๆสบายตาส่วนตารางโบก็จะเป็นแนวหัวใจน่ารักน่ารักนะสำหรับ ใครที่จะเอา Data เนี่ยไปทำให้แฟนก็ได้นะเอาไปลงให้แฟนเล่นก็ได้นะสำหรับใครที่มีแฟนเล่น RO เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูพวกขยะกันผมก็ไม่แน่ใจนะพวกขยะ ประมาณไหนส่วนการ์ดก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยก็เหมือนตัวแรกเลย เหมือนตัวแจกตัวแรกเลยเฮ้ยอย่ายุ่งเด็ เห็นไหมก็จะโอ้น่ารักนะการ์ดสีทองสวยสวยเลย อ่ะ แล้วก็ นี่ขยะเห็นไหมเนี่ยขยะบางชิ้นก็จะเป็นวงหรือเป็นทุกชิ้นวะ อ๋อไม่ทุกชิ้นนะ อันนี้ขยะยักษ์เหมือนจะขยะสำคัญ พวกประมาณว่าขยะสำคัญก็จะแบบ ใจนี่หน่อย เดี๋ยวเคลียร์มอนหน่อย มันก็จะเป็นเนี่ย ประมาณนี้การ์ด สวยอยู่นะดูพวกอาวุธ อาวุธบางชิ้นน่ะบางชิ้นแบบอันนี้มันเหมือนมันไม่ใช่ตอน drop บางทีถ้ามันเป็นพวกอาวุธตอน drop มันอาจจะมีกรอบ อันนี้อาวุธที่ส่องแล้วมันก็น่าจะไม่มีกรอบไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเป็นพวกแบบตอน drop ตอนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสวยกว่านี้อย่างพวก chainmail รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโยนจนมันหายไปแล้ว ก็ประมาณนี้ละกันนะไม่ได้ มีอะไรเยอะเดี๋ยวไปดูพวกตัว buff ก่อนละกัน ไปดูพวกตัว buff เนาะก็ Buff ก็ไม่ได้เปลี่ยน ผมมาดูไล่ดูเองเลยนะ อ๋อแต่จะมีช่องข้างบนเห็นนะช่องข้างบนจะเป็นช่องใสน่ารักน่ารักนะส่วนตัว item ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ประมาณนี้ละกันก็จะเป็นพวกพื้นเทาตารางโบ ในมอพื้นสวยแสง99พวกการ์ดด้วย ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ก็ สวยอยู่นะ ผมว่ามันก็สวยอยู่โอเคครับผมประมาณนี้ละกันนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันนะเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ